The Truth เจาะลึกจริง น้ำพริกปลาดุกร้าท่าซักทิศทางไทยทำจากเนื้อปลาดุกร้าบิ๊กอุยตัวโตๆที่หมักด้วยสูตรพิเศษขนาด 75 กรัม ราคา 120 บาท
มาเจาะประเด็นค่ะ เทียบชัด 2 เหตุการณ์ย้อนรอยพฤติกรรมก๊วน 3 นิ้วป่วนขบวนเสด็จ ท้าทายแบบไม่เกรงกลัวกฎหมาย หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่สาวรายหนึ่งวิ่งฝ่าเข้าไปใกล้ขบวนรถพระที่นั่งของในหลวงพระราชินี เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 28 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยต่อมาก็ได้มีเจ้าหน้าที่วิ่งเข้าไปประกบ เพื่อคลี่คลายสถานการณ์ดังกล่าว และแม้ว่าเหตุการณ์จะจบลงแล้ว แต่ความรู้สึกของคนไทยที่ทราบข่าว และประชาชนที่ไปรอรับเสด็จ ต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงเหตุการณ์นี้ว่าเป็นการกระทำที่รับไม่ได้ เพราะสาวคนดังกล่าววิ่งฝ่าเข้าไปถึงขบวนรถพระที่นั่ง ไม่ว่าจะมีเจตนาอะไรก็ตาม แต่ไม่เหมาะสม และหากมีอาวุธย่อมเป็นอันตรายถึงพระองค์ท่าน ขณะที่อีกมุมค่ะก็ได้มีกลุ่มม็อบ3นิ้วมายืนถือป้ายป่วนบริเวณที่ขบวนเสด็จจะผ่านด้วย ทั้งนี้เมื่อย้อนไปดูเหตุการณ์ และพฤติกรรมป่วนขบวนเสด็จของกลุ่ม3นิ้วจะพบว่านับวันยิ่งมีความเหิมเกริมไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมืองมากขึ้น อย่างเช่นค่ะในวันที่ 14 ตุลาคมเมื่อปีที่แล้ว ได้ปรากฏคลิปที่กลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปขวางขบวนเสด็จของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติและมีคลิปที่นายเอกชัยหงส์กังวานได้ตะโกนว่าให้เข้าไปขวางเลยและชู3นิ้วด้วย ปัจจุบันค่ะนายเอกชัยเป็น1ใน3ผู้ต้องหาคดีประทุษร้ายต่อเสรีภาพของพระราชินี ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 110 จากกรณีที่อยู่ในเหตุการณ์ขณะที่ขบวนเสด็จเคลื่อนที่ผ่านกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎร ที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ 14 ตุลาคมปีที่แล้วโดยก็มีผู้ต้องหาอีก2คนค่ะ ได้แก่นายบุญเกื้อหนุนเป้าทองอายุ 21 ปี นักศึกษาเอกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยมหิดล และนายสุรนาถแป้มประเสริฐอายุ 35 ปี ผู้ประสานงานเครือข่ายเยาวชนลดปัจจัยเสี่ยง อย่างไรก็ตามค่ะที่ผ่านมาการกระทำของม็อบ3นิ้วมีความเหิมเกริม ท้าทายและต้องการจะพาดพิงสถาบันมาโดยตลอด และการแสดงออกพฤติกรรมต่างๆ ก็ทำให้คนไทยและพลังเงียบจำนวนมากรับไม่ได้ ดังเช่นครั้งนี้ค่ะที่มีสาววิ่งฝ่าเข้าไปยังขบวนรถพระที่นั่ง ก็ทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก และประชาชนส่วนใหญ่รอติดตามความชัดเจนและความคืบหน้าอีกครั้ง ว่าแท้ที่จริงแล้วสาวคนดังกล่าวมีเจตนาอะไรกันแน่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ 2565 ปีขานปีเสือ ปีใหม่นี้นะครับ สถาบันทิศทางไทยมีสินค้ามากมายของพี่น้องชุมชนต่างๆ ทั่วประเทศที่จะมานำเสนอให้เราได้อวยพรกันด้วยสินค้าของชุมชน มีตั้งแต่ราคา 499 บาท ไปจนถึง 888 บาท แพ็กเกจสวยงามนะครับ ช่วยกันสนับสนุนชุมชน ช่วยสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย ให้ยืนหยัดอยู่คู่สังคมไทย ขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน มีความสุขทั้งร่างกายและจิตใจ